เนี่ยทุกคนงามมากเลยค่ะเราใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อนเนาะ ดูดิ โอ้โหเนี่ยหน่อนี้อร่อยมากเลยนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราจะสับเลยนะ เราสับด้านนี้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้เขาจะหันเนี่ยโค้งมาอย่างเงี้ย ถ้าเราไปสับด้านอื่นไม่ได้เนาะ ต้องสับด้านนี้เนาะ โอ้โห มีรากไม้อีกเนาะ ถ้ามีรากไม้สับออกยาก เย้ หน่องามมากเลยค่ะทุกคน งามงามจ้า โอ้ <laughs> สอนจ้าสอนหน่อไม้ญี่ปุ่นจ้า โอ้ย สวยมากเลย ขุดหน่อไม้ค่ะ ขุดหน่อไม้ที่ญี่ปุ่นค่ะ หาอยู่หากินเนาะในต่างแดนเนาะจ้ะ นี่ นี่หน่อเล็กๆอย่างนี้อร่อยนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาจะเป็นโค้งๆอย่างนี้เนาะ ปลายเขาถ้าหันไปด้านไหนเราก็ไปสับด้านนั้นนะคะ ทุกคน นี่หน่องามมากเลยค่ะ งามงามเด้อจ้ะ หน่อหน่อไม้แบบนี้หากินยากนะคะ ทุกคน นี่ อุ้ยงามคัก งามหลาย เสียมไข่ก็น้อยหน่อยจ้ะ ถ้าเสียมอ่าใหญ่ๆเนาะคงขุดได้งาม นี่แล้วเราก็สับเลยเนาะอุ้ยต้นไม้หนามนะเนี่ย มีแต่ต้นหนามเข้าไปไม่ได้เลย สับเลย อืมอุ้ยไม้ดีดใส่ตา อุ้ย อืมออกยัง ออกแล้วโอเค นี่ได้แล้วทุกคนนี่งามงามเราต้องขุดให้ถึงรากตรงนี้เลยนะทุกคนเนาะเราจะได้กินเพราะว่า อ่าจะอ่อนนะไม่เหมือนหน่อไม้ทางบ้านเรานะบ้านเราจะเอาข้างบนไงใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยจะเอาเอาให้ถึงรากเลยนะคะ ยิ่งตรงข้างล่างยิ่งอร่อยค่ะเป็นหน่อไม้นางดินเพิ่งเกิดใหม่เนาะทุกคนเนาะจะอ่อนหวานมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปขุดต่อก่อนนะคะ หาหน่อไม้ต่อค่ะหน่อไม้ที่ญี่ปุ่นนะจ๊ะ นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วนู่นนู่นเห็นไหม เห็นเห็นไหมคะทุกคนหน่อไม้นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วนี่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  นี่กำลังโผล่สวยเลยค่ะเนี่ย เนี่ยโอ้โห งามมากเลยค่ะทุกคน อ๋อ งามมากเลย แล้วมีอีกไหม นู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็มี ตรงนู้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาถ่ายให้ดูเนาะ หาหน่อไม้สนุกมากเลยหน่อไม้ที่ญี่ปุ่นค่ะทุกคนนี่นู่นเห็นบ่อุ้ยทางกับเขาไปยากยากจ้ะพี่น้อง นู่นนู่นนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ นี่นี่ค่ะทุกคนหน่อไม้นะเนี่ยเนี่ย นี่ อ๋อ เนี่ยป่าก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนี่ย ป่าหน่อไม้เด้ออันนี้หน่อไม้เขาเรียกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้หน่อใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เนี่ย โอ้รอยคนมาขุดอยู่นี่เห็นไหมคนมาขุดใหม่ๆเลยค่ะ เนี่ยรอยคนมาขุดใหม่ๆเลย โอ้ อันนี้เป็นเป็นต้นหนามเยอะเลยนะ น่าจะออกเยอะอยู่ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปขุดต่อก่อนนะคะ